วันนี้ก็จะมาขนานปั๊มน้ำนะครับ ก็จะใช้ปั๊ม 3 ตัว อันนี้เป็นช่วงทดลองนะครับ นี่ปั๊มตัวที่ 1 น้ำก็ออกแรงประมาณนี้ สำหรับตัวที่ 2 นี่ก็จะเยอะหน่อย คือปั๊มทั้ง 3 ตัวเนี่ย วัตต์มันต่างกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ 3 ตัวที่ 3 นี่เป็นการผิดพลาดนะครับ ผมซื้อปั๊มมาเป็นปั๊ม submerse แล้วมันมี 2 แบบ แบบใบพัดกับแบบสกรู นี่ตัวนี้ให้น้ำน้อย เป็นปั๊มแบบสกรูแล้วก็วัตต์น้อยกว่าเขา ตอนนี้ผมจะ test อยู่ที่ปั๊ม 1 ตัวต่อแผง 1 แผงนะครับ ปั๊มทั้ง 3 ตัวนี้ก็จะเอามาต่อเข้าที่ถังพัก เหมือนกับเป็นสถานีรวมนะครับ รวมน้ำเสร็จแล้วก็จ่ายออกไป เป็นปั๊ม 2 นิ้วนะครับ ทั้ง 3 ตัวเลย แล้วก็ตอนออกนี่จะออกเป็น 3 นิ้ว อันนี้เป็นแบบทดลองก่อน นี่นะครับ ใช้ระบบน้ำวน ซึ่งปั๊มแต่ละตัวเนี่ยจะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ที่แผง 295 วัตต์ ซึ่งเป็นแผงมือสองนะครับ เนื่องจากเราทดลองอยู่ เราก็เลยต้องซื้อแผงมือสองมาทดสอบ ส่วนปั๊มก็จะเป็นปั๊ม DC 24 โวลต์ ต่อตรงเลยนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์มาที่ปั๊มโดยตรงเลย